นครพนม นอกจากจะเป็นที่รู้จักขนานนามเมืองท่องเที่ยวแห่งความสุข วิวฝั่งโขงที่สวยงามแล้ว ยังเป็นแหล่งผลิตสับปะรดท่าอุเทน ซึ่งเป็นสินค้า GI ขึ้นชื่อ โดยมีลักษณะบ่งชี้เฉพาะ เป็นสับปะรดเนื้อละเอียดแน่น สีเหลืองเข้ม ตาตื้น รสหวานฉ่ำ ไม่กัดลิ้น แกนหวาน กรอบรับประทานได้ และมีกลิ่นหอม ส่วนใหญ่เกษตรกรจะขายเป็นผลไม้สด โดยปลูกในพื้นที่อำเภอท่าอุเทนและอำเภอโพนสวรรค์ มีพื้นที่ปลูกประมาณ 4,000 ไร่ มีสมาชิก 500 คน กระจายอยู่ในตำบลโนนตาลและตำบลท่าจำปา อำเภอท่าอุเทน และตำบลนาในในอำเภอโพนสวรรค์ จากการลงศึกษาในพื้นที่พบประเด็นความต้องการและปัญหาหลายประเด็นได้แก่ 1. มีวัสดุเหลือทิ้งจากผลผลิตสับปะรดที่ไม่ได้นำมาทำให้เกิดประโยชน์ 2. ต้องการนำเอาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาแก้ปัญหาแปรรูปสับปะรดเพื่อเป็นอาหารฟังก์ชันหรือการเพิ่มมูลค่า และ 3. ต้องการเพิ่มช่องทางการตลาดทั้งในและต่างประเทศ และยังขาดการเชื่อมโยงของสินค้ากับแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดนครพนม จังหวัดนครพนมได้มอบหมายภารกิจที่สำคัญนี้ให้กับมหาวิทยาลัยนครพนม เพื่อนำองค์ความรู้จากงานวิจัย เทคโนโลยีและนวัตกรรม ขับเคลื่อนพัฒนาและแก้ไขปัญหาของสับปะรดท่าอุเทน จึงเกิดเป็นโครงการส่งเสริมการผลิตสินค้าเกษตรได้มาตรฐานที่สำคัญของจังหวัดนครพนม ด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยี กิจกรรมหลักพัฒนาเศรษฐกิจ BCG ด้วยฐานการผลิตสับปะรด เพื่อแก้ไขปัญหาของสับปะรดท่าอุเทน โดยเกิดการทำงานในมิติต้นทาง กลางทาง และปลายทาง ได้แก่ 1. การนำนวัตกรรมถ่านไบโอชาเพื่อปรับปรุงดินและเพิ่มคุณภาพสับปะรด และถ่ายทอดองค์ความรู้แก่กลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกสับปะรด การผลิตถ่านไบโอชาจากเศษวัสดุทางการเกษตรในฟาร์มของเกษตรกร เทคนิคการใช้ถ่านไบโอชาเพื่อปรับปรุงดินและเพิ่มคุณภาพของสับปะรด การถ่ายทอดองค์ความรู้และการส่งเสริมการผลิต 2. การแปรรูปเศษเหลือทิ้งจากสับปะรดเป็นวัสดุอินทรีย์ การผลิตกระดาษจากใบสับปะรด การผลิตเส้นใยจากใบสับปะรด การขึ้นรูปเส้นใยและกระดาษเป็นภาชนะ 3. การแปรรูปสับปะรดเพื่อเป็นอาหารฟังก์ชัน การพัฒนาสูตรของผลิตภัณฑ์น้ำสับปะรดพร้อมดื่มและผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มพร้อมชง จากสับปะรด GI นครพนมและบรรจุภัณฑ์ ทดสอบตลาดผู้บริโภคนำสูตรน้ำสับปะรดพร้อมดื่มไปทดลองผลิต OEM พร้อมดำเนินการยื่นขอเครื่องหมายรับรองอาหารและยา หรืออย.การถ่ายทอดองค์ความรู้กระบวนการแปรรูปและการส่งเสริมด้านการตลาด 4. การยืดอายุสับปะรดด้วยเทคโนโลยีการเก็บเกี่ยว การคัดตัดแต่งผลผลิต การยืดอายุการจำหน่ายสับปะรดด้วยเทคนิคการเคลือบผิว การยืดอายุการวางจำหน่ายสินค้าด้วยวิธีทางเคมี การส่งเสริมการจำหน่ายสินค้า ภาพความร่วมมือในการทำงานของหน่วยงานภายในมหาวิทยาลัยนครพนม ซึ่งประกอบด้วย คณะเกษตรและเทคโนโลยี คณะวิศวกรรมศาสตร์ และสถาบันวิจัยและพัฒนา เกิดเป็นแบรนด์สินค้าภายใต้ชื่อ พนมพันตา โดยมีสินค้าที่สำคัญที่เกิดจากการพัฒนาภายใต้โครงการได้แก่ น้ำสับปะรดพร้อมดื่ม ที่ได้รับอย.เลขที่ 452 03563 6 0005 น้ำสับปะรดพร้อมชง ผลิตภัณฑ์จากถ่านชีวภาพ และผลิตภัณฑ์จากเศษเหลือทิ้งของสับปะรด เช่น กระดาษใยสับปะรด กระถางใยสับปะรด เป็นต้น ผลการดำเนินโครงการเกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก และแก้ไขปัญหาสับปะรดตลอดห่วงโซ่คุณค่า ต้นทางสามารถจัดการเศษเหลือทิ้งให้สามารถนำมาใช้ประโยชน์และเพิ่มมูลค่าได้ เกษตรกรหลายคนมีความกระตือรือร้นในการเรียนรู้และทดลองปฏิบัติ ทั้งการใช้เตาเผาถ่านไบโอชา ซึ่งมีแนวคิดนอกจากการนำไปใช้กับแปลงสับปะรดแล้ว ยังมีการวางแผนผลิตถ่านไบโอชา เพื่อนำไปใส่ในพืชชนิดอื่น และการนำองค์ความรู้ที่ได้รับ การเพิ่มมูลค่าเศษเหลือทิ้งจากใบสับปะรด ไปเป็นวัสดุทดแทนสำหรับใช้ภายในชุมชน รวมถึงมีแผนจัดการในอนาคต กลางทาง เกษตรกรเกิดการแปรรูปเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์น้ำสับปะรดผสมใยอาหาร และผลิตภัณฑ์สับปะรดผงสำเร็จรูปผสมใยอาหารได้ และควบคุมคุณภาพและมาตรฐานของผลิตภัณฑ์ ด้วยการใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ได้ และสามารถจัดการหลังการเก็บเกี่ยวเพื่อให้สับปะรดสามารถมีอายุการเก็บรักษาที่ยาวนานขึ้นอย่างเป็นระบบ และปลายทางสามารถจัดการด้านการตลาดจากสินค้าที่เกิดขึ้นจากโครงการ โดยยกระดับทางการตลาด และจำหน่ายเป็นสินค้าเด่นของจังหวัดนครพนมได้
ก็อยากจะฝากไปถึงมหาลัยมนครพนมนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมนครพนมมากๆนะครับ ที่ให้ความอนุเคราะห์นะครับ ในเรื่องการมาอบรม แล้วก็มาสอนในเรื่องการแปรรูปให้ความรู้ทางกลุ่มนะครับ แล้วก็ ฝากถึงมนครพนมนะครับ ก็อย่าเพิ่งทิ้งกลุ่มนะครับ ก็ขอให้มาให้ความรู้แล้วก็มาต่อยอดให้ทางกลุ่มไปเรื่อยๆนะครับ หวังว่าอนาคตข้างหน้านะครับ ก็จะทางกลุ่มกับมนครก็จะได้ร่วมมือกันผลิตสับปะรดนครพนมให้มีคุณภาพ แล้วก็มีมูลค่าเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ ขอบคุณมากครับผม
ก็ตามที่ทางมนครได้ลงมาดูหรือว่าลงมาช่วยเหลือนะครับ ก็ถือว่า ได้ประโยชน์อย่างมากนะครับ ที่ทางมนครเล็งเห็นความสำคัญของกลุ่มนะครับ และช่วยมาต่อยอดการแปรรูปหรือหาตลาดต่างๆนะครับ ให้ทางกลุ่มนะครับ ทางกลุ่มก็ขอขอบคุณทาง คณะอาจารย์มนครนะครับ ที่ เล็งเห็นความสำคัญของ สับปะรดนะครับ ซึ่งเป็นสินค้าประจำจังหวัดของเรานะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทางมนครนะครับ ขอบคุณครับ
พนมพันตา สู่การสร้างมูลค่าเศรษฐกิจ BCG